สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องสายสาระนะครับ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในส่วนของช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับใครที่มาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกด ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับโอเคก็ไปดูในส่วนของแอปหาเงินกันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Popstar Winner นะครับตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวมานะครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 100,000 ครั้งนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้โหลดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 26 มีนาคมปี 65 นะครับ ก็มีคนเล่นแล้วก็ถอนได้แล้วนะครับ มาดูกันว่ามันจะถอนง่ายหรือยากยังไงก็เข้ามาดูกันนะครับ ก็เป็นแนวเล่นเกมนะ ในส่วนของแอปนี้นะครับ ตอนสมัครใหม่เราจะได้ไอเหรียญเหรียญรูปหมาชิบะตรงนี้นะครับ จะได้ 15,000 เหรียญนะครับ มีเช็คอินประจำวันก็คือตัวนี้นะครับ จะ รับคะแนนเพิ่มแต่ละวันอันนี้รับวันแรกจะได้ 300 นะ มันก็จะมีกฎกติกานะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของ ภารกิจต่างๆนะครับ ก็ มันจะมีให้จับฉลากดูวิดีโอ ดูวิดีโอจะได้รับ 300 เหรียญแล้วก็ ตรงนี้นะครับเพชร 2 นะ ก็คือถ้าเราจะถอนเนี่ยมันต้องมีเพชรด้วยนะครับ ดูวิดีโอวันหนึ่งจะได้วันละ 5 ครั้งนะครับ ก็ตามนี้ จะมีดูโฆษณาด้วย วันหนึ่งก็คือ 3 ครั้ง ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้เรากรอก ID สมัครต่อจากเพื่อนเนี่ยจะได้ 5,000 5,000 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ 12,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทครับ มาดูส่วนของการถอนนะก็มาดูกันนะครับ การถอนตรงนี้เนี่ยมันต้องมีเพชรด้วยนะครับ ก็คือ ถอน 10 บาทต้องใช้เพชรนะครับ 300 ในส่วนของการถอน พวก 100 บาทขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช้เพชรนะ ก็จะใช้คะแนนอย่างเดียวนะครับ ก็ตามนี้ ถ้าเชิญเพื่อนก็จะเร็วนะ ได้ทีละ 5,000 คะแนนเลย เรากรอกID ของเพื่อนเนี่ยเราก็รับอีก 5,000 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนเชิญเพื่อนเนี่ยมันจะได้คะแนนเท่าไหร่ มันจะมีภารกิจนะครับ ก็คือตามนี้ ถ้าเพื่อนๆสมัครต่อลิงก์ผมจะได้ 20,000 คะแนนนะครับ แล้วก็ท่านเพื่อน ครั้งแรกที่เพื่อนทำครบ 10 รางวัลนะ ท่านเพื่อนทำภารกิจ อีกผมก็จะรับอีก 50 นะครับ ก็ตามนี้ หากผ่านอีก 10 ด่านนะครับ เล่นเวลา ต้องเล่นวันละ 10 ด่านนะ อ๋อเล่นในวัน คุณผ่าน 10 ด่านเป็นเวลา 3 วันติดต่อกัน ได้รับ รางวัล 60,000 เหรียญเหรอ หรือว่ามันต้องผ่านวันละ 10 ด่านหรือว่ายังไง ผ่าน 10 ด่านในวันเดียวได้ไหมเนี่ยงงเหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการหาคะแนน อีกอันหนึ่งก็จะมาการเล่นด่านนะครับเนี่ยก็คลิกเล่นตรงนี้ ผมคิดเล่นๆนะ ก็คือถ้าไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็ได้ค่อนข้างยากนะครับมาดูตัวนี้นะครับเช็คคะแนนผมดีๆตัวนี้ ผมจะดูแค่3จุดท้ายนะครับ269แล้วก็คลิกดูไป ถ้าดูโฆษณานะครับนะ ดูจาก269อันนี้มันเพิ่มขึ้นมาละ จาก269เป็น361นะครับถ้าเราดูโฆษณาตรงนี้เนี่ย มันจะรับให้คูณ2นะครับเพราะว่ามันนับไปให้แล้วอันตัวแรกนะครับ จาก269มัน รับมาเพิ่มแล้วนะครับ92คะแนน โฆษณาไม่เด้ง อ้าวยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะค้างละ เดี๋ยวก่อนใน2โอเคก็เข้ามาใหม่นะครับคะแนนจาก269ก็จะเป็น361นะครับตัวนี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเลื่อนไปให้ดูนะ ในส่วนของการผ่านด่านเนี่ยมันจะรับคะแนนก็คือคูณ5นะครับแต่ถ้าเหรียญขึ้นมาลอยๆขึ้นมาเนี่ยมันจะรับคูณ3ให้นะ กดไป กด รับไปก่อน รอบนี้น่าจะ โอเค ก็เหลือนะ ถ้าเราดูโฆษณานะครับตัวนี้มันเพิ่มขึ้นมาให้แล้วนะครับ76คะแนน ก็ตามนี้ ถ้าเราดูโฆษณามันก็จะเพิ่มคูณ5นะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็เพิ่มคูณ4แหละเพราะว่ามันรับมาให้แล้วอันนึงนะครับก็ตามนี้ ก็กดดูไปนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลาประมาณ30วิในการดูนะครับ ถ้าถามว่ามันได้ทีละประมาณ300คะแนนผมลองคำนวณเล่นๆนะ300คะแนนเนี่ย เราดูไปดูโฆษณา1ครั้งได้300ดู10ครั้งได้ 3,000 นะครับ ดู100ครั้งได้ 30,000 ดู 1,000 ครั้งได้ 300,000 คะแนน ถ้าจะได้1,200,000 คะแนนเนี่ย เราต้องดูประมาณ 4,000 ครั้งนะครับ อันนี้รับมา304คะแนน ก็คือกว่าดูประมาณ 4,000 โฆษณานะครับถึงจะได้ถอน100 บาท ก็ ถือว่าค่อนข้างสุดๆนะครับจริงๆก็อยากถอน10 บาทเร็วๆนะแต่ว่ามีเพชร คือมันต้องหาเพชรนะครับก็คือหลักๆเลย เห็นแอปแนวนี้มันมาใหม่ก็คือ โอ้โหเงื่อนไขหาเงินไม่ยากนะครับแต่ว่าหาเพชรมาถอนเนี่ยยากกว่า ก็หลายคนน่าจะติดเงื่อนไขตรงนี้แหละ ที่เล่นๆกันมานะครับ กดไป เรียบร้อย นะตัวนี้มันก็จะได้คะแนนเพิ่มนะครับเนี่ย ตัวนี้ผมขอข้ามแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเล่นให้ดูไป คือต้องขยันเล่นเบอร์ไหนเนี่ยถึงจะผ่าน ถึงจะได้ถอนเงินนะครับ ผมว่าสายฟรีเนี่ยโอ้โห บอกว่ากากเลือดเลยนะครับยากจัด นี่เล่นทั้งวันทั้งคืนนะ เล่นเดือนหนึ่งจะได้ไหมเนี่ย โอเค อ้าว ยังไม่ทำอะไรก็แพ้ละ แต่ว่ามันก็ผ่านให้อยู่นะ คือมันก็เล่นตามที่เราได้แหละ ดูคูณ5มันก็จะได้ประมาณ300คะแนนนะครับก็ตามนี้ เดี๋ยวขอดูภารกิจก่อน ภารกิจผ่าน15ด่านนะครับมันก็ จะรับเพิ่มนะครับนี่ เราก็กดรับ 1,000 คะแนนแล้วก็6เพชรนะตัวนี้เนี่ยไม่สามารถกดคูณรับได้นะครับ มีจับฉลาก ก็จะเป็นการหมุน10ครั้ง หมุนไปจะได้อะไรบ้างเนี่ย ได้100คอยนะครับ กดไป แต่ว่าโฆษณาเด้งนะ ตัวนี้เนี่ยผมก็จะมีทริควิธีการกดนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับมาดูคะแนนนะ อันนี้เป็นทริคเล็กน้อยที่ผมใช้ประจำนะครับคะแนนเราตอนนี้เดี๋ยวมันไม่ขึ้นโชว์ให้ ดูตรงนี้นะครับ19ขอดู3ตัวท้ายนะครับ981นะครับก็กดหวยไป กดกลับ981ตัวนี้ก็ขึ้นมาเป็น31นะครับ031กดไปเนี่ย ดูนะครับอันนี้เป็นทริคเล็กน้อยสำหรับการเพิ่มคะแนนนะครับเราจะได้ไม่ต้องรอนะ ก็กดไปอันนี้คือวิธีการใช้ของผมนะครับ เราจะได้ไม่ต้องรอ เห็นไหมครับ3ตัวท้ายเนี่ยจาก21เท่าไหร่เมื่อกี้มันเพิ่มมาประมาณ600กว่าคะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กน้อยนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วเรามาสามารถดูบันทึกชนะได้ว่าเรารับคะแนนแต่ละรอบเท่าไหร่นะครับเนี่ยก็ตามนี้ ก็รับไปตอนแรก100คะแนนนะครับแล้วก็50 50 50 20 50ก็ตามนี้มันก็จะช่วยให้คะแนนเราเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มากดรับตรงนี้ก็จะรับคะแนนเพิ่ม300คะแนนแล้วก็บอกเพชรนะครับ มันก็จะช่วยให้เราถอนเร็วขึ้นถ้าใครดูหนังดูอะไรไปด้วยเนี่ยก็ค่อยดูโฆษณานะครับ ตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะคูลดาวน์นะเราดูไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะคูลดาวน์งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกดดูก่อน ตัวนี้คลิปวิดีโอตัวนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปนะครับวิดีโอเสร็จนะครับ มาดูว่ามันจะ cooldown ไหมอ่ะก็ cooldown นะครับ ก็คือ 1 นาทีนะครับ cooldown 60 วินาทีนะ ก็ตามนี้นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นการดูโฆษณา อันนี้คือการดาวน์โหลดแอปนะครับ ดาวน์โหลดและใช้แอปเดี๋ยวดูโฆษณาก่อน ตัวนี้เนี่ยเราก็คลิกเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดกลับนะ เราก็จะรับเพชรนะครับ ก็ตามนี้ตัวนี้ค่อนข้างง่าย แต่ก็มี cooldown เหมือนกันนะครับ 60 วิ มาดูในส่วนของการดาวน์โหลดแล้วก็ใช้นะ ดาวน์โหลดแอป เดี๋ยวดูก่อนมาให้ดาวน์โหลดอะไรเนี่ย ดาวน์โหลด LINE MAN เหรอ อ้าว มันไม่ขึ้นให้ ดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้ เมื่อกี้มากดดาวน์โหลดแต่ว่าขึ้นโฆษณา คืออะไรยังไง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นแอปนี้ ก็น่าจะหมดละ อันนี้ก็รอ cooldown คะแนนตอนนี้ก็มีมา 23,000 นะครับ ซึ่งยอดที่จะถอน 10 บาทเนี่ยไม่ยาก แต่ว่าต้องหาเพชร แต่ถ้าถอน 100 บาทเนี่ย โอ้โห คะแนนอีกห่างใกล้นะครับ เพิ่งได้มาประมาณ 1.94% นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้ ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ